ป๊อดฝีมืออาจารย์ชูไหม โอ้โห ฝีมือสุดๆ ดูครับ นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไม้นี่ไหม นี่ เป็นไงล่ะฝีมืออาจารย์ชูอะ โอ้โห ไม่ต้องเสิร์ฟ ครับกับสวัสดีครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านครับ <laughs> อยู่กับผม เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับผม โอ้โห มาดูงานเปิดบ่อใหม่ของอาจารย์ชู หรือว่าทีมงานโทรหนึ่งครับ จาน กินน้ำหน่อยเด้อ มาทีมงานเขายังมาขอเขากินน้ำอีก นี่เปิดบ่อวันแรกครับ ดูฝีมือไม่ธรรมดาครับ ให้ตายสิ เฮ้ฝีมือนี่สุดยอดจริงๆครับอาจารย์ วันนี้ก็พามาอยู่กับทีมงานโทหนึ่งครับ งานเปิดสระลูกแรก เอ๊ะลูกแรก นี่ครับ ช่วงเวลารอรถหกล้ออาจารย์ชูก็ อาจารย์ชูก็แต่งรอครับ ป๊าด ดูแต่งขอบข้างไหม เรื่องขุดสระนี่ต้องยกให้อาจารย์ชูเลยครับ ฝีมือสุดๆ เสียตินได้อาจารย์ชูมานี่ไม่ผิดหวังครับ บอกเลย อยู่กับชูลูกอีสานอะไรนะแมคโครซิ่งล่ะใช่ไหม ใช่เด้อ โอ้ข้างล่างก็เป็นดินเหนียวแล้วครับ จานฝนจะตกแล้วนู่นฝนมาแล้วนู่นน่ะทันไหมนี่ น้ำเต็มสระซะมั่งคืนเนี่ย <laughs> เอ๊ะให้ลูกหลานขุดสระเสร็จก่อนเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย จะค่อยตก ไม่งั้นแย่ แหมรวดเร็วทันใจจริงๆ โอ้โหยกนิ้วโป้ให้เลยอาจารย์ชูครับเรื่องขุดสระโอ้เจ้าท้ายใส่ท่อแล้วตอนนี้ไหม ทุกทีไม่มีท่อนะ ใส่ท่อไปเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ฝีมือก็ไม่แพ้ใครนะอาจารย์ชูครับ โอ้ลมแรงลมเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้วอาจารย์เอ้ย นี่ครับแต่งขอบข้างไว้รอ ช่วงเวลารอรถหกล้อไปเทดินครับ ขนาดบุ้งกีโครงเคร่งโครงเคร่งนี่ยังฝีมือขนาดนี้ ขออยู่ใกล้ๆอาจารย์ชูหน่อย วันนี้ก็มาเกาะติดชีวิตอาจารย์ชูครับ <laughs> ไอ้ตายสิ นี่ฝีมือ ดูว่าทีมงานรถหกล้อนี่ไปเทดินที่ไหนครับ โอ้ฝีมือสุดๆครับสุดยอดครับอาจารย์ชู เรื่องแนวเรื่องอะไรนี่ตรงดิกครับ เนี่ยมีการซีวิงเตอร์เลยดีกว่า ไม่ต้องพูดมากครับให้ภาพบรรยายครับ ฟ้าทางล่างเป็นดินเหนียวเลยทีนี้ ไม่รู้ว่าจะลงชั้นล่างหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจครับ โอ้ ให้ตายสิ นี่ครับช่วงเวลาก็ไม่เสียเวลาครับ แต่งขอบสระรอเลย ดูครับดูแนวครับตรงดิกครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวรอรถหกล้อมา เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ